นิทานเรื่อง เค้กวานิลาของแม่ครัวมะลิที่ไม่เคยเหมือนใคร ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมอบอุ่นจากครัวของผู้คน มีบ้านไม้สีครีมหลังหนึ่ง ที่ใครเดินผ่านก็ต้องหยุดสูดหายใจลึกๆ เพราะกลิ่นเค้กหอมหวานจะลอยออกมาตลอดทั้งวัน บ้านหลังนั้นเป็นของแม่ครัวมะลิ หญิงใจดีที่มีผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้ติดตัว เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเธอ แม่ครัวมะลิไม่ใช่เพียงคนทำเค้กธรรมดา แต่เป็นคนที่เชื่อว่า เค้กทุกก้อนมีหัวใจ และหัวใจของเค้กแต่ละชิ้นจะเต้นตามมือของผู้ทำ ทุกครั้งที่เธอเริ่มผสมส่วนผสม เธอจะฮัมเพลงเบาๆ คล้ายกล่อมให้เค้กน้อยๆ เข้าใจว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น การฮัมเพลงนั้นไม่ใช่เพียงนิสัย แต่เป็นเทคนิคที่เธอเชื่อว่าทำให้ทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างนุ่มละมุน วันนี้เป็นวันที่เด็กๆในหมู่บ้านเฝ้ารอ เพราะเป็นวันที่แม่ครัวมะลิจะอบ เค้กวานิลาประจำสัปดาห์ เค้กที่ขึ้นชื่อที่สุดของเธอ กลิ่นของมันหอมจนลอยจากครัวไปถึงลานหน้าวัด และทุกครั้งที่เตาอบเริ่มทำงาน เด็กๆก็จะวิ่งมานั่งรอหน้าบ้านอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนรู้ว่าความสุขกำลังเกิดขึ้นในครัวเล็กๆนั้น แม่มะลิเปิดหน้าต่างไม้ให้ลมเช้าพัดผ่านเข้าไปในครัว เธอเตรียมส่วนผสมทีละอย่างอย่างช้าๆ ไม่รีบร้อน ไข่ไก่สด น้ำตาลทราย เนยอ่อน แป้งสาลี วานิลาแท้จากฝักที่เธอแหวกออกเองด้วยมือ และนมสดอุ่นๆเพียงเล็กน้อย เธอวางส่วนผสมเหล่านี้บนโต๊ะอย่างทนุถนอม เหมือนกำลังจัดวางเครื่องดนตรีก่อนการแสดง ก่อนจะเริ่มนะลูกๆ เธอพูดกับเด็กที่นั่งเรียงกันบนเก้าอี้ไม้ยาว ต้องจำไว้อย่างหนึ่ง เวลาเราทำเค้ก เราไม่ได้แค่ผสมส่วนผสม แต่เรากำลังผสมอารมณ์ของเราเข้าไปด้วย เด็กๆพยักหน้า แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่แววตาของพวกเขากลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แม่ครัวมะลิหยิบชามใบใหญ่ขึ้นมา แล้วเริ่มแยกไข่แดง ไข่ขาว อย่างคล่องแคล่ว ถ้าจับไข่ด้วยปลายนิ้วมือ เหมือนกำลังถือผลไม้ที่บอบบาง จากนั้นก็เริ่มตีไข่ขาว วินาทีแรกที่ตะกร้อกระทบกับก้นชาม ก็เป็นจังหวะที่เธอเริ่มฮัมเพลงทำนองนุ่มๆ ฟังนะลูก ไข่ขาวนี่สำคัญมาก ถ้าเราอยากให้เค้กนุ่ม ต้องตีจนเป็นสีขาวฟูเหมือนปุยนุ่น ให้ลมเข้าไปในไข่มากที่สุด เค้กจะได้อารมณ์ดีเวลาอบ เด็กคนเล็กทำตาโตเหมือนเพิ่งเปิดโลกใหม่ ส่วนเด็กคนโตเริ่มตีไข่เลียนแบบอย่างงุ่มง่าม จนฟองกระเด็นใส่แขนคนข้างๆ เสียงหัวเราะเบาๆ กระจายเต็มครัว แต่แม่ครัวมะลิก็หัวเราะตาม ไม่ว่าผลลัพธ์จะยุ่งขนาดไหน เธอมักบอกเสมอว่า ครัวที่มีเสียงหัวเราะ คือครัวที่อร่อยที่สุด เมื่อไข่ขาวฟูได้ที่ เธอก็ผสมไข่แดง น้ำตาล และเนย คนอย่างอ่อนโยนจนเป็นเนื้อเดียวกัน กลิ่นวานิลาหอมหวานเริ่มลอยขึ้นทีละน้อย เด็กๆสูดหายใจพร้อมกันเหมือนรับพลังวิเศษจากกลิ่นนั้น แม่มะลิทำไมต้องใช้วานิลาแท้ด้วยครับ เด็กชายคนหนึ่งถามอย่างสงสัย แม่มะลิยิ้มแล้วตอบ เพราะกลิ่นของวานิลาแท้มันเหมือนความจริงใจ ถ้าเราตั้งใจทำเค้กก็จะหอมแบบตั้งใจ แต่ถ้าเราทำลวกๆ เค้กก็จะเหมือนทำลวกๆเหมือนกันนะ เด็กๆฟังแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังจดจำเป็นบทเรียนลึกๆบางอย่าง แม่ครัวมะลิค่อยๆผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน จากนั้นก็ใช้พายยางตะล่อมอย่างอ่อนมือ เหมือนกลัวเนื้อเค้กจะตกใจ เธออธิบายว่า ถ้าคนแรงเกินไป เค้กจะแน่นไม่ฟูนะลูก ต้องค่อยๆให้ส่วนผสมเป็นเพื่อนกันก่อน เมื่อเนื้อเค้กพร้อม เธอก็บรรจงเทลงในถาดอบโลหะที่ปูกระดาษไขไว้ จากนั้นก็เคาะถาดเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศ เด็กๆทำตาม จนถาดหนึ่งเผลอเคาะแรงเกินไปจนเสียงดังปังทำให้แม่ครัวมะลิหัวเราะ และบอกว่า อันนี้เค้กคงตกใจไปนิดนึงนะลูก ไม่นานเตาอบก็ถูกเปิดออก กลิ่นความอบอุ่นพุ่งออกมาเหมือนอ้าแขนต้อนรับเนื้อเค้กน้อยๆที่กำลังจะเติบโต แม่มะลิหรี่ตาอย่างอ่อนโยน แล้ววางถาดเข้าไปในเตา ประตูเตาดังกึกเบาๆจากนั้น ทั้งครัวก็เงียบฟังเสียงเตาอบทำงาน เหมือนฟังดนตรีลึกลับที่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากคนรักการทำขนมจริงๆ ตอนนี้เราต้องปล่อยให้เค้กได้พักผ่อนนะ เธอพูดพลางเช็ดโต๊ะ เด็กๆก็ไปพักเหมือนกัน เดี๋ยวเตาอบจะบอกเราเองว่าเค้กพร้อมหรือยัง เด็กๆ พากันนั่งรอหน้าต่าง บ้างก็วาดรูป บ้างก็เล่าเรื่องโรงเรียน บ้างก็หลับคอพับเพราะกลิ่นอุ่นๆทำให้สบายจนอยากงีบ ทั้งหมดนั้นกลายเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น จนแม่ครัวมะลิรู้สึกว่า วันนี้ไม่ได้อบแค่เค้ก แต่กำลังอบความสุขในใจทุกคนด้วย ในที่สุดเสียงติ้ง จากเตาอบก็ดังขึ้น เด็กๆ เด้งตัวลุกเหมือนสปริง แม่ครัวเปิดเตาอย่างระมัดระวัง และทันทีที่ประตูง้างออก กลิ่นวานิลาหอมหวานนุ่มละมุน ก็ลอยออกมาราวกับก้อนเมฆกลิ่นดีๆ เค้กฟูสีทองกำลังกว่าเดิม ดูเหมือนกำลังยิ้มให้ทุกคน แม่มะลิเบิกตากว้าง แล้วพูดเบาๆ เห็นไหมลูก เค้กยิ้มได้เมื่อเราทำด้วยใจดีๆ หลังจากปล่อยให้เค้กพักจนเย็น เธอก็ตัดเป็นชิ้นสวยงาม แจกให้เด็กๆ คนละชิ้น เด็กๆ ทุกคนกัดคำแรกพร้อมกัน แล้วเสียง อืม ยาวๆ ก็หลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ อร่อยที่สุดในโลกเลยครับ แม่มะลิ เหมือนกินก้อนเมฆหวานๆ นิ่มกว่าหมอนนอนของหนูอีก แม่ครัวมะลิหัวเราะอย่างอ่อนโยน ก่อนจะบอกว่า ถ้าพวกเราตั้งใจทำ อะไรก็ออกมาดีเหมือนเค้กก้อนนี้นะลูก ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่ง ใส่ใจทีละอย่าง แล้วผลลัพธ์จะอร่อยเสมอ เด็กๆ กินเค้กหมดอย่างรวดเร็ว แต่ความอิ่มที่เก็บไว้ในใจกลับอยู่ยาวกว่ากลิ่นเค้กที่ลอยในครัว มันเป็นความอุ่นละมุนที่เหมือนบอกว่า วันนี้เป็นวันที่สวยงามอีกวันในหมู่บ้านเล็กๆ นี้ จากวันนั้นเป็นต้นมา เด็กหลายคนเริ่มลองทำเค้กเองที่บ้าน แม้บางครั้งจะออกมาแปลกๆ บ้าง หน้าตาไม่เหมือนในหนังสือสูตรสักเท่าไหร่ แต่ทุกคนยิ้มเวลาทำ และแม่ครัวมะลิก็จะชมเสมอว่า เค้กของลูกไม่เหมือนใครเลยนะ นั่นแหละเสน่ห์ของมัน และนี่คือเรื่องราวของเค้กวานิลาของแม่ครัวมะลิ เค้กที่ไม่เคยเหมือนใคร เพราะทุกๆก้อนเต็มไปด้วยหัวใจของผู้ทำ และความสุขของคนได้ลิ้มรสอย่างแท้จริง